ศูนย์ซ่อมและบริการอะไหล่แท้เครื่องมือไฟฟ้า bosch นะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ศูนย์การค้าธัญญาพาร์คถนนศรีนครินทร์แถวสวนหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรองรับลูกค้าได้มากขึ้นนะครับมีความเป็นมาตรฐานและคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับมั่นใจได้เลยว่าซ่อมเร็วเคลมไวนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาก็สามารถส่งเครื่องมาตรวจเช็คและซ่อมได้เช่นกันนะครับการเดินทางนะครับสะดวกมากยิ่งขึ้นจะขับรถมาเองก็ดีนะครับที่จอดรถเยอะนะครับหรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงก็ได้เช่นกันนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเดินทางมาศูนย์บริการ bosch ของเราเนี่ยทั้ง 2 วิธีนะครับแบบละเอียดกันเลยนะครับรับรองว่าดูคลิปนี้นะครับมาถูกอย่างแน่นอนนะครับเริ่มด้วยวิธีแรกนะครับขับรถยนต์มาเลยนะครับมุ่งหน้าถนนศรีนครินทร์นะครับปักหมุดใน Google Map มาที่ธัญญาพาร์คนะครับพอใกล้ถึงนะครับจะเจอพี่จ่าเฉยยืนอยู่นะครับให้เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าได้เลยนะครับรับบัตรจอดรถนะครับแล้วก็ไปหาที่จอดรถกันเลยนะครับแนะนำให้เลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่จอดรถที่ใกล้ที่สุดนะครับสะดวกที่สุดนะครับเผื่อท่านใดเนี่ยเนาะต้องถือของหนักนะครับหรือว่ามีของเยอะเนี่ยจะได้ไม่เหนื่อยนะครับจะได้ไม่ต้องแบกกันเยอะนะครับ นี่นะครับตามผมมาเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวท่านจะเจอกับตึกนี้เลยครับนี่ครับคือตึกโซน E นะครับสีม่วงนะครับหรือว่าอาคารองุ่นนะครับแนะนำให้ขึ้นไปจอดที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวอาคารเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์บริการของเราพอดีเลยนะครับหรือว่าใครขนของมาเยอะนะครับก็สามารถจอดเทียบตรงนี้นะครับแล้วก็ขนของลงไปได้เลยนะครับพอเดินข้ามอาคารจอดรถมานะครับจะพบกับศูนย์บริการของเรานะครับอยู่ข้างบันไดเลื่อนนะครับสังเกตตรงนี้ง่าย ๆ ได้เลยต่อมาเป็นวิธีการมาโดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางเลยครับที่สะดวกไม่แพ้กันโดยให้เรานั่งมาลงที่สถานีการันตันนะครับซึ่งจะลงที่หน้าศูนย์การค้าธัญญาพาร์คพอดีเลยนะครับ แนะนำให้ใช้ทางออกที่ 4 นะครับแล้วก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับใช้เวลาเนี่ยไม่เกิน 5 นาทีแน่นอนครับก็ถึงศูนย์การค้าแล้วนะครับเดินตรงตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับพอลงไปถึงด้านล่างนะครับเราจะพบกับป้ายรถเมล์นะครับให้เราเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับจะมีช่องทางเดินอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับเดินเข้าศูนย์การค้านะครับจะมีหลังคาเดินร่มๆเลยนะครับไม่ต้องตากแดดนะครับเราสามารถเดินเข้าทางศูนย์อาหารด้านล่างได้เลยนะครับพอเดินเข้ามานะครับให้เรามองหาท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทางด้านขวามือนะครับแล้วเราก็เดินเลียบทางท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมาเลยนะครับจะเจอกับทางนะครับแล้วก็จะมีบันไดนะครับให้เดินขึ้นบันไดไปปุ๊บจะเจอกับสนามเด็กเล่นนะครับแล้วเราก็ให้มองทางขวานะครับจะเจอศูนย์บริการนะครับและซ่อมอะไหล่แท้ bosch อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ หรือใครเข้ามาจากฝั่งทางด้านหน้าห้างนะครับก็สามารถลงบันไดเลื่อนตรงข้างสตาร์บัคได้เลยนะครับ ลงไปนะครับก็จะเจอกับสนามเด็กเล่นอยู่ด้านซ้ายมือนะครับให้เราเดินเลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ หันมองด้านขวาอีกหนึ่งทีนะครับก็จะเจอกับศูนย์ซ่อมและบริการอะไหล่แท้เครื่องมือไฟฟ้า bosch แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับมาง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับหรือว่าถ้ายังมาไม่ถูกนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ